เดี๋ยวก็ไปกั๋นได้ อยู่ไปกู้ไปกิ๋นลุงชัยเนี่ย กั๋วลุงชัยง่อม
ไปเถอะ ไป ไป
กั๋วลุงชัยง่อมนะ
ไปเถอะ
อ่ะ หนีไปมันละฮะ สักตั้งสักกำ โอ้ ขนาดนั้นเลยครับ บอกไอ้หนูหาไปดีกว่า นี่มันลุงชัยคนดังเลยใช่ไหม โอ้ แม่นแต๊ สวัสดีครับลุงชัยครับ
เออ
โอ้ ลุงชัยมาไงครับ
กิ๋นลาบ
โอ้ กิ๋นลาบ ลาบหยังครับ ตี้ลุงชัยมา
อ๋อ นี่ลาบละอ่อน
ลาบละอ่อน โอ้ ลุงชัยกิ๋นคนเลยครับ บ่าเดี่ยวนี้
บ่ใจ้
ฮะ
จื้อมันบ่ได้
อ๋อ จื้อบ่ได้กะ
อันนี้มันมะเผ็ด
อ๋อ ลาบนี่บ่ใส่เห็ดตวย
มะเผ็ด บ่ใจ้ใส่เห็ด
อ๋อ ลาบมะเผ็ด
เออ
อันนี้ใส่หยังพ่อง
เนี่ย เครื่องใน
เครื่องใน
เออ
บ่าเดี่ยวเนี่ย ลุงชัยใส่พริกว่ะ
ลาบละอ่อน เปิ้นมาใส่พริกนัก
อ๋อ บ่ใส่พริกนัก แต่ใส่น้อยๆ กิโลพริกใส่ลงไป ฮะ
เปิ้นใส่ปอฮ้ายปอดีนะ
ครับผม โอ้ สีจะลำเด้อ เด้อ เด้อ ลุงชัยกิ๋นเด้อ ลุงชัยกิ๋นได้ผมก็ดีใจ๋ตวยเนาะ ครับ เดี๋ยวผมสั่งหื้อเอามาจานเลยเนาะ ง่าย
โอ้ บ่ต้อง นี่ยังบ่หมดเนี่ย
เขายังมากิ๋น เอาแหมจานนะ
เดี๋ยว กิ๋นเลย เอา ข้าวก็ยังมีอยู่ เหมาเตี้ย
ครับ ตี้จริงกิ๋นลาบนี่ ผมเอาไปอุ่นนี่หรอ
โอ้ บ่ต้อง
ฮะ
ชอบกิ๋นนี่
เอาไปอุ่นเด้อบ่
มันต้องอุ่น อันนั้นมาเอาคั่วละ
อี้มันเย็นนะ สีเย็นมันนะ
มันหามักอย่างอี้อะ
ฮะ
หามัก
เอาอุ่นนะ
มาอุ่น
ก็อุ่นมันจะลำไง อี้มัน
อย่างเนี้ย หามัก
โอ้ ก็ให้จะเอาไปอุ่นนี่จริงอะ โอ้ย สุแม่
หามือยิงอุ่นอะ ให้กิ๋นข้าวมันเป๋นไง
เออ กิ๋นแล้ว มันสีมันจะเย็นๆ สักหน่อย เอาไปอุ่นดีก้า อันนี้เหรอ
หาว่าอุ่น ไป ไปไกล
กิ๋นข้าวบ่ได้ ตี้จริงกิ๋นข้าวนี่เฮาต้องอารมณ์เย็น ก็จะกิ๋นน้ำตวย กิ๋นข้าว
อารมณ์ฮ้อนก็บ่ดีนะ ไอ้ของจริงนะ ไปแหกเนี่ยนะ
เป๊ปซี่ก็เย็น ลาบก็เย็น แต่คนทำไมอารมณ์ร้อน งงแต๊ๆ เลย โอเค ไปก่อนนะครับเนอะ
เออ ไปไกลแล้ว
ไปเถอะก็ได้ พ่อของชัยกิ๋นข้าวไปดีม่วนเลย โอ้ กิ๋นเหมือนคนเฮ้ย
ฮะ คนเหรอ หันแต่ควายมาแหละ ไป ไปไกลให้กิ๋นข้าวมันมีความสุข นะ มันมีความสุขก็บอกทิ้งนะไอ้เต็ม
ครับ นี่ลำ ผ่อบ่ได้ ผมบ่กวนประสาทลุงหรอก ว้า สะดุ้ง ไปดีกว่า ผมไปขนน้ำก่อนเน่อ ลุงชัยเน่อ เสียงดังอายเปิ้นแหละเน่อ
ไป
เดี๋ยวก็ไปก็ได้ อยู่ไปกู้ไปกิ๋นลุงชัยเนี่ย กั๋วลุงชัยง่อม
ไปเถอะ ไป ไป
กั๋วลุงชัยง่อมนะ
ไป
อ่ะ หนีไปมันละฮะ พวกลาบส้มสุกนี่ข้าจะลำแต๊เว้ย มันโง่แต๊เลย ผ่อบ่ได้ บ่ได้ก็ครับ โอ้ ผมไปกิ๋นลาบไปดีไปลำ โอเคครับผม ผมบ่รบกวนลุงแล้วเน่อ ครับผม ไว้ก็ปะกั๋นใหม่เน่อ
เออ กั๋นเนาะ
ครับผม โอ้ เจ็บหลังแล้ว แค่หนัง แค่หนังสักกำ โอ้ ขนาดนั้นเลยครับ เพราะไอ้หนูหาไปดีกว่า โอ้ย ไอ้พ่อยังแมวแล้วบ่ะ เพราะไอ้ไปแล้วไอ้หนู หนู
ไป
โอเค
บอกกิ๋นข้าวกิ๋นน้ำมีสุข